ยามว่างเข้าดงเข้าป่า เที่ยวเสาะหาสมุนไพรยาดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำทุกท่านเข้าสู่ป่าหาสมุนไพรนะครับ สมุนไพรตัวนี้ มีชื่อเรียกว่าว่านสากเหล็กนะครับ หรือว่าว่านพร้าวนะครับ มะพร้าวนกขุมนะครับ แล้วแต่ละท้องถิ่นหรือทางภาคอีสานจะเรียกว่าสารนะครับ สารดินนะครับนี่นะครับลักษณะนะครับ จะเป็นลำต้นอวบน้ำนะครับ มีรากเดียวนะครับ มีหัวหยั่งลงไปในดินนะครับ ลึกได้ 15-30 เซนติเมตรนะครับ ถ้าในที่สมบูรณ์ดอกเป็นสีเหลืองนะครับ จะมีผลสีเขียวอมเหลืองนะครับ ใบคล้าย ใบพร้าวนะครับ เป็นตระกูลปาล์มนะครับ อยู่ในสกุลของปาล์มนะครับสำหรับ ว่านพร้าวหรือว่านสากเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปีนะครับ เป็นพืชจำพวกปาล์มนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะครับ หรือ ใช้เมล็ดนะครับ แพร่กระจายอยู่ทั่วไปในเขต เมียนมานะครับ และประเทศไทยนะครับ พบได้ทั่วทุกภาคนะครับ ทางบ้านบาซนจะเรียกว่าสารดินนะครับ ท่านผู้ชม ผลของเขานั้นนะครับ รับประทานได้นะครับ ท่านผู้ชม จะมีรสหวานนะครับ เมื่อ ทานแล้วนะครับ ไปดื่มน้ำนะครับ ก็จะทำให้หวานชุ่มคอ จึงช่วยรักษาอาการไอได้นะครับสรรพคุณของว่านสากเหล็กนั้น เดี๋ยวมา พูดกันนะครับ ขุดเสียก่อนนะครับ จะขุดให้ท่านดูซะก่อนสำหรับว่านสากเหล็กนะครับ ซึ่งสรรพคุณนั้นมีมากมายนะครับ เป็นของดีนะครับนี่ลักษณะของราก นะครับ เง่าที่หยั่งลงไปแล้วมีรากผอยนะครับ แตกออกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มาขุดกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้แล้วนะครับ หักนะครับ <laughs> ขุดไม่ถึงนะครับ มันจะลึกมากนะครับ นี่ หัวลักษณะหัว จะหยั่งลงไปลึกนะครับ จึงเรียกว่าว่านสากเหล็กนั่นเองนะครับคล้ายสากตำ ข้าวนะครับ จึงเรียกว่าว่านสากเหล็กนะครับ ซึ่งสรรพคุณนั้นใบและรากนะครับ มีรสเผ็ดขมเป็นยาเย็นมีพิษเล็กน้อยนะครับ เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับสำหรับใบและรากนะครับ นี่คือรากนะครับ ท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่าราก นี่คือหัวนะครับ รากใบนะครับ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับ ช่วยกระจาย โลหิตนะครับ พอกโลหิตและทำให้โลหิตไหลเวียนได้สะดวกนะครับสำหรับรากและใบของเขานะครับ คือใช้ได้หมดทั้งต้นเลยนะครับ เป็นยาหมดทั้งต้นนะครับ หมด ทั้งใบทั้งรากนะครับ ทั้งหัวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งใบและรากนั้นยังช่วย ในการแก้อาการไอนะครับ รักษาอาการเจ็บคอนะครับสำหรับ ใบและรากนะครับ หัวและรากนะครับ นี่คือหัว นี่ตรงนี้เขาเรียกหัวนะครับ นี่เรียกรากนะครับ หัวและรากนำไปหั่นแล้วตากแห้งนะครับ หั่นบางๆตากแห้งนะครับ ท่านผู้ชม แล้วดองกับ เหล้าขาว 40 ดีกรีนะครับ ให้กับ สตรีที่คลอดบุตรนะครับ หลังจากคลอดบุตรดื่มนะครับ เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆ จะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับ ท่านผู้ชม และยังช่วยรักษามดลูกอักเสบอีกด้วยนะครับสำหรับ ว่านสากเหล็กคือสรรพคุณเด่นๆ ซึ่งหัวนั้นใช้ดองกับเหล้ารับประทานแก้มดลูกพิการนะครับ หรือเนื้องอกในมดลูกทำให้ฝ่อได้นะครับ ก็สรรพคุณดีมากแก้อาการฟกช้ำดำเขียวนะครับ ใช้รากมาบดเป็นผงนะครับ นำมาชงกับน้ำหรือเหล้ารับประทานนะครับ แก้ฟกช้ำนะครับ ช่วยแก้พิษงูแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับสำหรับใบและรากของเขาช่วยรักษาผีภายนอกได้อีกด้วยนะครับ ซึ่ง ช่วยแก้อาการปวดข้อเคล็ดขัดยอกได้สำหรับ ใบและรากของว่านสากเหล็กนะครับ และหัวและรากนั้นยังเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีอีกด้วยนะครับสำหรับว่านสากเหล็ก ที่มาขุดในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้กับสมุนไพรดีๆ ว่านสากเหล็กนะครับ ท่านผู้ชม ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe คือกำลังใจให้บ่าวสนทำคลิปดีๆนะครับ ท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ